อย่างนี้ละกันเนาะ
ดับ
เลยเซ
ดุย เด็ดดอ มาลงไงเนี่ย
โดดลงไปได้
ไปเออ
หาตั้งนานกว่าจะเจอว่าแล้วเงียบ
ดูนดอ ดาดอนดา
สวัสดีครับผม อ่าสักครู่นะครับ
ให้นอน
นอนพักให้น้ำเกลือหนึ่งขวด
ลุงเขียนไปนี่ผมเลยอ่ะเขียนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดา
เออ ไปตรงไหน เออ
ทำไมมันขึ้นบนเตียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โบเตียงหนึ่ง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 
เท่เท่เท่แก
ไม่เห็นอ่ะโอ้โหอยู่ใต้เตียง
เตียงหนึ่ง
ได้เดียงดึงดูได้เดียง
คือคัก
ดุน
ไม่เจ๊แล้วนะ
เวลาเรา
ดุน
บ่อนไม่รักอ่ะ
เล่น
ดุนดอดัวดีดม
ฮะ
คาสิโนไม่รักไม่เจ๊แล้วนะ
ดูดื้อดาไดดาดา
เขาปรับใหม่แล้วเจ๊งกันหมดแล้วมั้งนะ
ผมชื่อสิงขอนครับผม
ไม่มีใครไปแล้วอะ
ดิงดอน
ใช่
ได้เดยเด่นได้
คุณหมอครับ
แหม ไม่เคยเห็นเลยผมมาช่วง
ผมหายดีแล้วครับ
โอเค
เข้าเวรสามทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะ
ดามดุ้มดึงเดี้ยงเดิน
ใช่ ผมไม่เคยเจอคุณยากิเลยเนี่ย
เดือนดันดาดิเดอเดอดังเด
สวัสดีคุณดาดีครับนี่หลานลุงเนใช่ไหมครับเนี่ย
ได้แล้วดา ดาดีดีดื้อแล้ว
ผมเป็น น้องลุงเนนะครับ
ดองดุงเด
ชื่อประ ชื่อประสงค์ครับ
ดาดัดดี
สวัสดีครับนี่เป็นอะไรมาครับเนี่ย
เดดีดาโดดาดาดีดำดานเดอดาเดยดองดาดอนดา
อ๋อ อ๋อรักษาสุขภาพด้วยนะครับน้องชื่ออะไรน้องดาดีใช่ปะครับ
ดาดาดีดีโดดา
อ๋อโอเคครับ
ดุนดอเดดีดื้นดีดื้นแล้ว
ลื่นลื่นอะไรครับผม
ดีดื้นแล้ว
อ๋อ ดีขึ้น โอเค อ่าตกใจว่าลื่นอะไรมา
ขอบคุณดา
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อน ไปเดี๋ยวแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชายผม
โอ้ใช่ ดีดาโดง
อ๋อ ได้ครับครับ
ดีดาโดงเด่นเด่นดัดดุงเด
ครับ ใช่ครับ
ดาดาดีดอเดอดีดาโดงดอ
อ๋อได้ครับ เก้าสองหกเก้าสามครับ
ด้าวดองดกด้าวดาม
ได้ใช่ครับ
เก้าเก้าไม่ใช่เด้า
เดี๋ยวผมอ่าน้องดาดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปพาวรถก่อนนะเดี๋ยว
ครับครับ
ได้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 ดาดีได้โด่งได้ดาบ
เฮ้ย ได้ครับงั้นคุณผู้ชายครับเดี๋ยวผมให้น้องดาดีไปส่งก็ได้ครับ
ครับผมครับ อ่าโอเคครับงั้น
ขอบคุณมากครับ
ครับงั้นผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับ
อย่าอย่าขับรถสวนเลนนะพี่
ครับขอโทษครับขอโทษ
ครับครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ที่ที่ดาโด่งดับโดดไดดาดับ
โอเคครับ อ่าเวสป้าครับ
โดดดอเดอไดที่เด
ใช่ครับ อ่าน้องดาดีไปส่งพี่ไปส่งพี่ที่คาพาวได้ไหมครับ
ได้ดับ ดูดดอกด้วยดีโดดดังด้วย ดึงได้ดับ
ขอบคุณน้องดาดีนะครับไว้ไว้ถ้าแบบเจอลุงเนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับไปทำงานกันนะครับ
ได้ ได้ดับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ดอบ ดับ
เดี๋ยวพี่ประสงค์ไปจกปูนก่อน
ดุยดกดับใดดับ
จกตรงนี้ครับใกล้ๆเนี่ยไปแล้วก็ไปมอไซค์นะ
ได้ดอดัน ได้ดกด้วยดัน
ไปไหม
ได้ดับ
โอเคครับ
เดี๋ยวได้เด็บโดดนี่นี่จะโด่งเดือกดาวโดดดอนดับแล้วได้เดอดันนี่
ได้ครับ
อุ้ยจกปูน เด้อ ได้เดอดันที่ไหนดับ ได้ดก
น้องอดีตตามตามพี่มาเลย
ได้ดับ ได้ดกด้วยเด้อ
ใช่ครับพี่ใช้มอไซค์แล้วพี่ซ่อนเอา
ด้วยได้ดีดักเด็บโดดแล้วดอนดอเดอใดดับ คนพอไปจกปูนแล้วโว้ย รถจอดดูดีรถไม่หายแน่นอน เด่นนะโด
กลัวกลัวลุงเนว่าจังเลยเพราะว่าพาน้องอาดีไปทำสิ่งไม่ดีอ่ะ
ได้ดีได้ได้ดอกดุดุงเดดับ
อ่าดาดีอย่าบอกลุงเนนะ
ได้ดับ
โอเคครับ
ดาดีดาเดียบไรเลย
อันนี้เป็นความลับของเรานะครับ
จริงๆลุงมีเป็นภาระลุงอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ประสงค์คนนั้นไม่ได้รับเป็นหลานแต่ว่าเด็กที่ลุงสงสารอีกคนหนึ่ง แต่มันชอบ งานดำอ่ะมันไปทางงานดำ เป็นเด็กกะเลวราชคนหนึ่ง
เดินดอเด่นด่าน
อันนั้นลุงไม่ฝากดาดิไว้หรอกเพราะว่ามันยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> น่าถ้าในด่างได้ได้ดอดังดูได้แล้ว
อืม
แต่ว่าน้องดาดียังเด็กอยู่เลยอ่ะไปทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมัน มันจะได้เหรอเนี่ย
ได้เด่นใดนะ
โอเคครับ เดี๋ยวงั้น แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อลืมลืมปักหมุด
ทำไมทำไมไม่ได้พาวรถอ่ะ
ดาดีดาดีเวลาเวลาไปดาดี ดาดี อ่าวิ่งตามพี่วิ่งตามผมไว้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะ รับไว้เอง เดี๋ยวผมเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเนจะว่าเอา ดาดีอายุเท่าไหร่เนี่ย
ดาดีดีดิบด่างแล้วดับ
อายุที่สิบสาม อ๋อ
ใช่
นี่มันไปได้ไหมเนี่ย
ลองดูดับ
อย่างนี้ละกันเนาะ
ดุย เด็ดจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว กดยังไงอะ กดยังไง โอ๊ยโทษ กดยังไงนะ
ยังไม่ได้ไปทำเลย
อ่าตุย ต้องพาดาดิไปส่งโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะหยิบ หยิบศพยังไง พาเขามาตายแท้ อ่า โทรโทรหาโทรหาพี่จีเซลแป๊บหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยว
พี่จีเซลอ่าเราหยิบศพยังไงนะ ข้าวใช่ไหมครับ
มือใหม่ทั้งคู่ด้วยเรียบร้อย
พาดาดิมา ตายเนี่ยหลานลุงนีเนี่ย ผมพาดาดิไปหาหมอก่อน โอเคครับ
เดี๋ยวมึงออก มึงเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
อันนั้นลุงไม่ฝากดาดิไว้หรอกเพราะว่ามันยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> น่าถ้าในด่างได้ได้ดอดดังดูนะครับ
อืม
ใจแข็งไว้นะน้องดาดิเดี๋ยวพี่ไปส่ง ใจแข็งไว้
ได้แต่ดูดา
เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไป ไปไปโรงพยาบาลอยู่แถวไหน เราต้องรีบไปโรงพยาบาล นี่แน่
แม่ท่าสวยซะด้วย
ๆคุณหมอ คุณหมอครับ คุณหมอครับ คุณ คุณหมอครับช่วยน้อง ช่วยน้องด้วย ช่วยน้องด้วยครับ
วางเลยวางเลย
หมอยังตกใจอ่ะ
อ่ะ กดทำมือเป็นรูปตัวอะไรนะครับถ้าวาง
เอฟ เก้า ครับและ Enter ครับ
ใจใจดีๆไว้นะน้องดาดิ
เข้าออกเพลินเลยดาดี
คุณครับ
ดาดีดอนดอเดอใดแล้วดู
น้องดาดิหายดียังครับเนี่ย
ดีแล้วนะ
หายแล้วค่ะ
ต้องใส่มอเตอร์ไซค์
อ๋อโอเคงั้นเราไปต่อกันเลยไหมครับเนี่ย
นะไปต่อเลยนะ
เจอกันหมาดๆไม่น่า
เดอดันดันดุนดอ เจอลุงเนครั้งแรกลุงพาระเบิดปั๊มตุย เจอพี่ประสงค์ ขโมยใจตุย โอ้ดอดดีไดดวงดังดูได ขับ
เราใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวน้องดาดิไม่ต้องลงรถนะน้องดาดินั่งรอพี่พี่อยู่บนรถนะ
ดาดีเดี๋ยวดกด้อมดันได้ได้เดี๋ยวนะ
อ๋อได้
ดาดีดันดกดู
โอเค
ดูดีดีดอง
มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ดำใดดีดองเดียวนะ
มีกองเดียวครับตรงนี้น้องดาดิจบอยู่พี่รอขับรถมอเตอร์ไซค์
ได้ ดาดีเดือใดดีดาโด่งดาดา
ครับ
อุ้ยมันมีกองนี้ด้วยเหรอ
เราจะรอดไหม
ได้
มาแล้วไปตำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวดำรวจดอดับ
มามาเสร็จหรือยังครับเนี่ย
ได้ได้แล้วครับ
มามามา ขึ้นเลย เลย
เดียบดอยเดี๋ยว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  ดังดื้นเดินได้เด็กเลย
ตาย <laughs> ไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
ดื้น
ยิงตกเลยยิงตกเลย
ยิงพี่ตกเลย
ยา หลบยังไงวะมันเขาวิ่งไวจังเออ
ดาดิดีโด
ดูเด็
ดาดิโดนดับแล้วด่า
ร้อยยี่สิบครับ
ไม่ทัน
แล้วทำไมผมเข้ามาแทนนะครับ ไม่ผมลงแล้วผมลง
พาดาดิดีโดไปด้วย
โอ้ยตำรวจไวเกิน วาบวาบ ไวเกินโหลดแบบไม่ทัน
เอาลงจากรถมา ไปทำคดี
ดาดิเป็นเด็กดี
ผมอาจจะทำช้าหน่อยนะผมมือใหม่อ่ะ
ดุนดำดวดดึงเด้าดาเดี๋ยวนะ
อะไรนะครับ
ดึงเด้าดาเดี๋ยวนะ
เพิ่งเข้าอ๋อเพิ่งเข้ามาครับใช่เพิ่งเข้ามา เอ้าทำไมผมเอาออกจากตัวไม่ได้ครับ
ค่อยปล่อยมันหน่วง
อ๋อโอเคครับ
แม่เพลงก็ได้เหลือเกิน ดีดาโด
ประมาณอีกสองสามสี่มือนี่
จริงๆลุงมีเป็นภาระลุงอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ประสงค์คนนั้นไม่ได้รับเป็นหลานแต่ว่ามันเป็นแบบ เด็กที่ลุงสงสารอีกคนหนึ่ง แต่มันชอบ งานดำอ่ะมันไปทางงานดำเป็นเด็กกะเลวราชคนหนึ่ง
เดินดอนเด่นด่าน
ใช่อันนั้นลุงไม่ฝาก ดาดิไว้หรอกเพราะว่ามันยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> น่าถ้าในด่างได้ได้ดอดดังดูนะครับ
อืม